รถยนต์แตกต่างจากมนุษย์ตรงไหน เราคิด รถยนต์คิด เราหิว รถยนต์หิว เราใช้พลังงาน รถยนต์ใช้พลังงาน เราขับเคลื่อน รถยนต์ขับเคลื่อน เราต้องการความรัก รถยนต์ต้องการความรัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy วาไรตี้ยานยนต์ของคนทันสมัย รายการที่รถกับคนจะรวมเป็นหนึ่ง ทุกวันพุธ5ทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง Speed Channel กับเราสองคนเติ้ลตักครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ้าวคุณตัก
ว่า
สัปดาห์นึงผ่านไปแล้วนะครับ จากที่เราพาไปดีทรอยต์ครั้งที่แล้วทำไมยังไม่อาบน้ำอีกครับคุณตักเสื้อผ้าก็ใส่ชุดเดิมนะเนี่ย
ก็ ทั้งคู่อ่ะไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยอยู่นั่งปักหลักอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
เอาเหรอ คือเรายังอยู่ที่ดีทรอยต์กันอยู่ไงครับ
ใช่ค่ะก็ยังพูดถึงเรื่องของมหกรรมยานยนต์ดีทรอยต์กันต่อเพราะฉะนั้นก็เลย นั่งอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ไปไหนเพราะว่าข้างนอกเขาบอกว่าข้างนอกดีทรอยต์อากาศหนาวมากแต่ก็ไม่ถึงกับติดลบนะคะแต่ว่ามันก็เป็นเลขตัวเดียวอ่ะออก
ใช่ คือ ก็เลยไม่อาบน้ำ
ถูกต้องเลยไม่อาบน้ำ
คือประเด็นก็คือกลัวคุณผู้ชมจำไม่ได้ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราอยู่ดีทรอยต์สัปดาห์นี้เราก็เลยยังไม่อาบน้ำแต่งตัวนะครับเพื่อว่าเราจะได้ทำให้มันต่อเนื่องไง
โคตรหาข้ออ้าง <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่เอาก่อนจะเบรกช่วงแรกเอารถมาสักสองสามคันให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนดีกว่า
ได้ครับได้ครับงั้นเรามาประเดิมกันที่รถหรูคันนี้เลยครับกับค่าย Mercedes-Benz
ชมกันเลยค่ะ
คันแรกที่ผมจะพูดถึงนะครับเป็นของ Mercedes-Benz ในรุ่น E-Class เนื่องจากสหรัฐอเมริกาคือตลาดสำคัญของ Mercedes ยอดผู้ผลิตรถหรูเมืองเบียร์จึงขอเลือกใช้เวทีขนาดใหญ่งานนี้เป็นที่เปิดตัว Mercedes-Benz E-Class รุ่นใหม่ ที่ไม่ใช่รถรุ่นใหม่ที่ใหม่ทั้งหมด แต่เป็นรถรุ่นเดิมที่ผ่านการปรับปรุงแบบยกเครื่องในช่วงยุคกลางของชีวิต ที่งานนี้ครับผู้ชมงานได้มีโอกาสสัมผัสตัวจริงของรถรุ่นใหม่นี้ครบทั้ง4ตัวถัง นั่นคือตัวถังซีดาน ตัวถังตรวจการ ตัวถังคูเป้ และตัวถังเปิดประทุน ตัวถัง2แบบแรกมีการเปลี่ยนแปลงด้านหน้าตาที่คิดว่าน่าจะถูกใจคนรับรถแบบมีเงินถุงเงินถังที่ชอบเลือก ที่พูดอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าทาง Mercedes เขามีหน้ารถมาให้เลือกถึง2แบบคือแบบคลาสสิกติดโลโก้ดาว3แฉกไว้บนหน้าหม้อ กับแบบสปอร์ตที่ติดโลโก้ดาว3แฉกขนาดยักษ์ไว้กับแผงกระจังหน้า ส่วนตัวถังคูเป้และตัวถังเปิดประทุนจุดเปลี่ยนของเขาอยู่ที่หน้าตาที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคือแผงกระจังหน้าและโคมไฟหน้าครับ และอีกรุ่นที่มาเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกที่งานนี้คือ Mercedes-Benz E63 AMG ซีดานรุ่นหัวกะทิของค่าย ที่อาจจะต้องรอไปกว่าจะถึงไตรมาสที่ 2 ของปี ถึงจะได้ฤกษ์ออกตลาด แต่เป็นตลาดเมืองแม่นะครับ ยังไม่ใช่ที่นี่ ส่วนความพิเศษของ E63 AMG นั้น คือการมีรุ่นใหม่มาให้เราได้เลือกถึง 3 โมเดลด้วยกัน คันที่เราเห็นอยู่นี้เป็นรุ่นที่ติดตั้งระบบขับเคลื่อนทุกล้อ โดยพลังเครื่องยนต์ทวินเทอร์โบเบนซิน ฉีดเชื้อเพลิงโดยตรง DOHC V8 สูบ 5,461 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 557 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 73.5 กิโลกรัมเมตร ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ AMG Speed Shift MCT อัตราเร่งสูงถึง100ทำได้ในเวลาเพียงแค่ 3.7 วินาที ส่วนความเร็วสูงสุดทำได้ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง